ก็ยังหาทางไม่เจอ
คุณโตมาในคณะลิเกเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ครอบครัวเป็นคณะลิเก
คณะลิเกเลยผม
ก็คือเล่นตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอคะ
เล่นตั้งแต่6 ขวบ แต่ว่าสมัยนั้นมันก็ยังเป็นการแบบออกตามเล่นตามเป็นตลกบ้างเป็นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมชอบเป็นตลกแล้วก็มาเริ่มที่จะแบบ
เออ เออ
เปลี่ยนเป็นพระเอกในช่วงประมาณ15-16 ด้วยอะไรเงี้ย
นี่ก็แสดงว่าก็คือว่าเรียนกับเล่นลิเก
มาตั้งแต่เด็ก
ไม่ได้ไปใช้ชีวิตเหมือนเด็กคนอื่นเขาเหรอ
อ้าวไม่ไปเล่นตู้เกมเลยเหรอ
ไม่เลยครับไม่เลย
ฮะ
แบบว่าเวลาเรียนเสร็จก็คือไปลิเกต่อไปลิเกเสร็จปุ๊บกลางคืนกลับมานอนเช้าไปโรงเรียน
เฮ้ย ไม่เตะบอลเหรอ
ไม่มีทำอะไรแบบชีวิตวัยรุ่นเลย
ไม่แล้วลิเกมันก็เลิ กดึกมากนะ
ดึกครับดึกครับ
แล้วก็ต้องตื่นไปเรียนด้วย
ไม่
ใช้เวลานอนแค่ในรถแบบว่าชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ
ทำการบ้านยังไงอ่ะ
ก็บางทีก็เอาไปทำที่โรงลิเกด้วยเลยก่อนเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ทำการบ้านแล้วขึ้นเล่นลิเก
ใช่ ใช่ครับ
แล้วกลับมาทำการบ้านช่วงไม่ได้ขึ้นก็กลับมาทำการบ้าน
ใช่ ประมาณนั้นเลยครับ
โอ้โห
นอนแค่ช่วงเวลาที่รถเคลื่อนไปโรงเรียน
ใช่ใช่ครับ
รถเคลื่อนกลับจากคณะลิเกได้เวลานอนแค่นั้น
ใช่ ใช่ครับ
ไหวเหรอโต้ตอนเด็กๆอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไหวได้ยังไงครับ
<laughs>
ไม่ได้ทำจากการถูกบังคับด้วยนะครับแต่เหมือนมันเคยชินว่าเราเห็นครอบครัวเราทำงานตลอดแล้วถ้าเราแบบอยู่เฉยๆมันก็รู้สึกยังไงบอกไม่ถูกอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราช่วยทำงานด้วย
เราเกิดมาอย่างนี้ โชคดีอ่ะ
หาเงินช่วยตัวเองในการที่แบบส่งค่าเทอมอะไรได้ด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกดี
กับรายการประกวดร้องเพลง The Golden Song เวทีเพลงเพราะคุณบอกว่าชีวิตคุณเปลี่ยนจากรายการนี้เลยจริงป่ะ
ครับ โอ้เปลี่ยนเยอะมากครับกลายเป็นว่าเรามีแฟนคลับมีแม่ยกขึ้นมาแบบผิดหูผิดตาเลยอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าจากที่เราได้เงินรางวัลแบบ
เออ อ่าฮะ
4-5 พันต่องานก็เยอะสำหรับเราแล้วอะไรเงี้ยกลายเป็นตอนนี้มันก็คือแบบเยอะกว่าเมื่อก่อน
ครับ
เยอะขนาดไหนอะมีหลักฐานให้ดูมา
มากๆ
เม ขอบอกเลยว่าผู้ชายคนนี้แม่ยกเปหนักมากเปหนักขนาดไหนเอาไปดูรูปกันฮะ
อยากรู้จังเลย โชว์ให้พี่อิจฉาสิ
อิจฉาอย่างดูปีกเขาซะก่อน
เฮ้ย โห
นี่บินรอบโลกเลยแล้วปีกใหญ่ขนาดนี้นะ
อัน
นี่
ฮะ
นี้เป็นช่วงวันเกิดครับปีล่าสุด
เท่าไหร่เนี่ยวันเนี้ยวันเกิด
วันนั้นได้ประมาณ 470,000 ได้
ทำไมฉันไม่เล่นลิเกบ้างหรือว่าร้องเพลง เอารูปต่อไปอ่ะ
โอ้โห
นี่งานอะไรอ่ะ
อันนี้ก็เป็นงานอีเวนต์ปกติครับร้องเพลง
อีเวนต์ปกติ
ใช่
โอ้ยนี่อีกเลย
นี่อันนี้โอ้โหอุ้ยอยากได้ช่อนั้นจังเลย
ดอกไม้ช่อนั้นบอกผัวสิ
ผัวก็บอกอะไร
อ่ะ
โอนมาก่อนดิ
<laughs>
ล่าสุดรับปริญญา
ใช่ครับ
ได้มาเท่าไหร่จ๊ะ
ประมาณ 500,000 ครับผม
โต้อย่าลืมพี่นะโต้ ตอนนี้ก้าวเข้าสู่การเป็นนักแสดงมันยากมากไหมจากการเป็นพระเอกลิเกแล้วมาเป็นนักแสดงเนี่ยโต้
นั่นน่ะสิ
โอ้มันยากมากครับ
คุณเล่นลิเกมานี่
เราเป็นพระเอกลิเก
ใช่คือไม่ใช่แค่ทุกคนคิดนะโต้ก็คิดว่าเอ้ยเรามีพื้นฐานการแสดงแหละเราคงแบบไม่ได้แบบอะไรมาก
มันคงไม่แย่หรอก
ใช่พอมาเล่นจริงเฮ้ยคิวมันไม่ใช่ว่ะไม่ใช่อย่างที่คิดเลยอะไรเงี้ยเพราะ
ทำไมอ่ะ
มันต่างยังไง
ว่าต้องบอกลิเกเนี่ยความการแสดงเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆละครเวทีมันต้องเล่นใหญ่
อ่า
พูดแต่ละประโยคมันต้องชัดเป็นห่วงเป็นประโยคทุกอย่างชัดเจนหมด
อ่า
แต่พอเป็นละครปุ๊บเนี่ยมันต้องมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นต้องเลียวมากขึ้น
มันต้อง จริงมันต้องจริง
มันกลายเป็นว่าเราพูดแบบเป็นจังหวะไปหมด
ไหนผมอยากรู้ตอนแรกที่คุณเล่น
แบบว่าเธอรับปากกับฉันว่าปีหนึ่งเธอทำให้โรงทอกลับมีกำไรเงี้ยแล้วแบบ
เออ
ไหนเธอบอกฉันว่าใน1ปีเธอจะทำให้โรงทอกลับมามีกำไรได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย
เต
ก็คือว่า เหลือลำอย่างเดียวคือเป็นเวทีลิเกแล้ว